แต่เล่น safe นะ
กี่ซีนวันนี้
เยอะ
แต่ทุกคนอ่ะเหมือนกำลังหมกมุ่นกับประตูบานนี้นะ พูดไปด้วยความแบบโอ๊ยเอาใครไปตามวะ
ไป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 ลอง เนี่ยก็มีกรก็ดึงกรดิ
ทำไมไม่ไปขอให้นีน่ามาช่วยอ่ะ
มาต้องหนีทาง
ก็ นีน่าเป็นนักกีฬาก็แบบแข็งแรงแรงเยอะ
อ้าว กูนะ กูว่า
ทุกคนหยุด ใครเข้าก่อน
ตบกูทำไมเนี่ย
เรื่องฉลาดนี่โง่นะ
พวกมึงทำอะไรเนี่ย
เรื่องยิ้มมาทำไม
มึงตบกูไปเนี่ย
มันจะปิดมันจะเปิดรอบนึง
พี่ตกเป็นนักคอมให้ผม
ตกเป็นนักคอม ให้กูกั้นยังไง
เดี๋ยวผมสะบัดอย่างนี้เลย
ยังง่ายๆเลย กดลงง่ายๆเลย
มึงเป็นคนกด มึงตบกูทำไมเนี่ย
ง่ายมากเลย
พวกมึงทำอะไรเนี่ย
เปิดประตูไง
เท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อย เออ มาพร้อมหนึ่งสองสาม
ผมไม่ค่อยเข้าใจพวกที่ชอบทำตัวเหมือนเท่เวลาอยู่หน้ากล้อง
เออ
ห้องน้ำไปทางไหนห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำไปทางไหน
เฮ้ยไม่เอานี้ดีกว่าเอาคนนี้แบบพี่บิ๊กห้องน้ำอยู่ไหนพี่บิ๊กห้องน้ำอยู่ไหน
เข้าเลยก้าวหนึ่งแทนปืนไปปุ๊บหยุด นั่นแหละถูกต้องปึ้ม อ่ะเล่นเสียงก็เลยนะ ลงมาจังหวะที่จะลงปึ้ม อ่าเดี๋ยวตอนถ่ายจริงเล่นพลังกว่านี้นะตอนถ่ายจริงเล่นพลังกว่านี้ จังหวะเนี้ยโดนอะไรวะ อ่ะล็อกไว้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 พีเจยังทำไม่เสร็จ
นี่ไงกุญแจ
วิ่งไปเลย
เร็วเลย
นั่นแหละแล้วก็จบที่นี่ไม่มี ประมาณนี้จบซีน
หยุด
พีเจลึกหน่อยตรงกลางเลย ถือมาเลยถือมาเลยจี้เลย
พวกมึงหยุด เฮ้ย ออกจากห้องนี้กูจะกดระเบิด โอ้ยเหี้ยกล้ามึงนี่เองที่เป็น spy ให้กู เออกูนี่แหละ
ยอดแล้วจากเมื่อกี้ โอ้โห บูมันมันมากเลย เดี๋ยวรอดูดีกว่า
พร้อมเซต
君の虜になってしまえばきっと
And action
เฮ้ย พุ่งออกจากไปจากห้อง
อีกที rolling set and action
พุ่งออกไปจากห้อง เมนกูจริง
แล้วระหว่างนี้คือพี่ออก อะไรครับ สุดท้ายสุดท้ายเหมือนห้ามจะได้จะได้ใจเย็น
กลับมา
เดินก่อนเหตุหรือเปล่าครับ
มันจะไม่ออกใช่ไหมแต่มันจะไม่ออกอีก
ไม่อย่างนั้นครับม่วนก่อน เฮ้ย โอเคก่อนครับ ถ้าจะบอกโอเค แย่อย่างกันครับเออม่วนก่อนนี่นะ แย่อย่างกันครับโอ้ อย่างเริ่มเหลือ เฮ้ย มันเป็นอย่างกัน โอเคก่อนครับถ้าจะบอกโอเค อะ
ลามองพี่ออก
เป็นไง
มองที่ฉันที อย่า ร้องไห้เลยนะ